วันนี้จุดเตานะครับผม เตานี้เป็นเตาใหม่นะครับ ปัญหาเตาใหม่ก็ ดินจะก้อนแข็ง แล้วก็ก้อนใหญ่นะครับ จะมีช่องอากาศรั่วเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเรามีทรายก็สามารถใช้ทรายได้นะครับ จะดีมากเลยทรายละเอียด ปิดช่องอากาศได้ดีมากครับทราย ป่น อันนี้ก็รอดูนะครับรอดูว่า ให้หน้าเตาติด ดีๆก่อนนะครับเพราะว่าไม้ทั้งเตานี้เป็นไม้สดทั้งหมดนะครับ ถ้าเราเร่งไปเร่งมันมาก พอเรากบดินไปแล้ว เตาอาจจะดับเลยนะครับ แล้วเราก็จะดูแรงดันที่ควันด้วย ถ้าไฟติดดีแรงดันต้องดีกว่านี้นะครับ อันนี้จะเป็นช่วงแรกๆ ทดลองเตาใหม่นะครับเตานี้เป็นเตาใหม่ เตาเก่านี้จะ กำลังเรียงไม้อยู่นะครับ เราเผาถ่านเรากลั่นน้ำส้มควันไม้ด้วยนะครับ อันนี้จะเป็นท่อ น้ำส้มควันไม้นะครับ ระยะประมาณ ยาวประมาณโดยประมาณ6 เมตรนะครับ มันคือจุดที่ลงตัวนะครับ ในการควบแน่น ถ้ายาวไปก็เกะกะสั้นไปก็การควบแน่นก็จะลดน้อยลงนะครับ ต้องหาจุดลงตัวของมันให้ได้นะครับ เราจะใช้สังกะสีคุมเลยนะครับ เราจะไม่ใช้แกบ พอเราเรียงไม้เสร็จแล้วก็ใช้สังกะสีคุมเลย แล้วเราก็เอาดินกลบนะครับ เวลาเราเปิดเตา คุ้ยดินออกหมด ก็จะเห็นถ่านเลยนะครับเปิดสังกะสีออกก็จะเห็นถ่านเลย ถ้าเป็นเตาของคนสมัยก่อน ก็จะไปเจอ ขี้เกียจดำก่อนนะครับมันก็จะค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง ตอนนี้เผาเป็นเตาที่9แล้วนะครับ มาดูผลงานตอนนี้ โปรดติดตามตอนต่อไปนะครับ ตอนเปิดเตา ว่าจะ ได้ถ่านมากน้อยแค่ไหนสำหรับเตาใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ